คูโบต้า ไอโดนนะครับนี่ K รุ่น เค ดี สองศูนย์ พี Series นะครับ คูโบต้า เค ดี สองศูนย์ พี Series นี่น่าจะเป็นกำลังมอเตอร์ป่ะครับนี่ หนึ่งศูนย์ศูนย์สามสามทับสี่สิบแปด เค วี Made in China ไอเว็บไซต์ก็ ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดอท ดี เจ ไอ ดอท คอม ถ้าเป็นรุ่น รุ่นของโดรนก็จะเป็น Air Glass ที สองศูนย์ พี ครับนี่เป็นรุ่นมาจากโรงงานพี่น้องนี่ Air Glass ที สองศูนย์ พี นะครับเป็นโดรนนะครับ ดี เจ ไอ นะครับนี่สี่ใบพัดนะครับสี่ใบพัดนะครับทีมงานของพิทักษ์โดรนพื้นที่แปดไร่ผสมเท่าใดผสมอัตราไอ้น้ำเท่าใดนี่
เอ่ออยู่ที่สี่สิบห้าลิตรครับ
สี่สิบห้าลิตรนะครับสามถังนะใช่ไหมเอ้ยอ๋อถังถังหนึ่งประมาณสิบสี่จุดห้าถังถังหนึ่งสิบลิตรนะเออประมาณสี่ถังครึ่งแล้วก็บวกน้ำยาอีกสามขวดสี่สิบห้าลิตรก็เป็นสี่สิบแปดลิตรนะครับพื้นที่แปดไร่ต้องบอกพื้นที่ที่ใกล้เคียงก็เป็นจริงก็แม่นพื้นที่น้อยไอ้พื้นที่หลายบอกหน่อยว่าผสมยาว่าพอมั้เนี่ย
เหมือนครับ
เคยเคยเจออยู่ป่ะ
เอ่อเจอหลายอยู่ครับ
ที่เออเพราะว่าต้องบอกพื้นที่บอกตรงเพราะว่าเดี๋ยวมันจะผสมยาให้ถูกกับให้พอกับปริมาณของพื้นที่นะครับมีได้พวกรถปั้นพวกอย่างเอาว่าไปปั้นน้าเนี่ยบอกหน่อยๆแต่ว่าปั้นแล้วมันบ่แม่นนะนั่นนะครับบอกแปดไร่พื้นที่อาจจะเป็นสิบไร่นะครับอาจจะมีคาดเคลื่อน นี่เติมไปถังที่หนึ่งนะ สิบห้าลิตรวะเนี่ยเท่าไหร่เนี่ย แกลลอนหนึ่งเท่าไหร่เนี่ยถังเนี่ย
แปดครับถังนี่สิบแปดครับแต่ว่าใส่ใส่ใส่ดีกับประมาณสิบสิบห้าครับ
สิบแปดลิตร สิบห้านะนะครับเฉลี่ยไปนะครับ ครับ
ไอ้รอบแรกเนี่ยมันจะบ่ได้นับครับรอบแรกนั้นจะเป็นการบินเก็บเก็บขอบ
เก็บ อ๋อเก็บขอบอ๋อทำทำแผนที่ทำแมป
แม่นครับ
อ๋อครับครับ อันนี้ก็คือเอา นะครับ ทีมงานพิทักษ์โดรน นะครับ คำนวณของเหลวประมาณสี่สิบห้า สี่สิบห้าลิตรครับแล้วก็บวก บวกยานะครับบวกตัวยาอีกนะครับสาม สามขวดขวดละลิตรนะครับเป็นสี่สิบแปดประมาณสี่สิบแปดลิตร นะครับน่าจะประมาณสัก สี่รอบบินนะสี่รอบบิน เอาแล้วเอา โอ้ยเอาเอา พิทักษ์ อืม เนี่ย มาดู บินรอบแรกก็คือทำแผนที่ทำขอบ แปลงนา นะครับ ดี จี ไอ Airgas ที สองศูนย์
ครับ ที สองศูนย์ พี ครับ
ที สองศูนย์ พี นะครับ
ใช่ครับ
น่าจะเป็นรุ่นล่าสุดมั้งเนี่ย
เอ่อจะมีใหม่กว่านี้ไหมล่ะครับ
ที่ออกมาแล้วนะ
ตัวนี้จะเป็นเวอร์ชั่นของปีที่แล้ว
ที่อ๋อครับถือว่าอยู่ใน นะครับ เป็นโดรนตัวที่สองนะพิทักษ์นะ
ตัวที่สองครับ
ครับ ความเชี่ยวชาญชำนาญ นะครับ อ้าว เอาเอาไปไปทีมงานวะเนี่ย ครับไป ครับบินโดนบินโดนครับบินโดนเอาน้ำกันนะเอา ครับ มาทำขอบครับเนี่ย เนี่ย นะครับ ทีมงานคุณภาพโอ้เป็นไงเนี่ยโอเคนะลมลมไม่ค่อยแรงแรงนะ
ครับ
โอเคเยอะอ่ะบินได้เยอะอ่ะ
ก็จะเป็น
นี่อ่าโอเค
ตาม ตามล้มครับ
นี่ ตามลมนะโอเคครับเบิ่งให้พี่น้องเอาเด้อ ทำให้พี่น้องเราเอาไป เนี่ย เป็นห่วง เอานี่มาแล้วเอา อืมเอารอบแรก
ยกออกครับ